Caterpillar D สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถบูลโดเซอร์ที่มีชื่อเสียงและเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังงานในวงการก่อสร้างและเหมืองแร่ทั่วโลก วันนี้ช่อง CarCrafted จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรกลหนักคันนี้อย่างละเอียด เพื่อให้เห็นทั้งเทคโนโลยีความแข็งแกร่งและความคุ้มค่าที่ Caterpillar มอบให้กับผู้ใช้งานรุ่นใหม่ เมื่อพูดถึง Caterpillar D สิบเอ็ด หลายคนคงรู้ว่ามันเป็นบูลโดเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Caterpillar ได้ปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ก้าวล้ำกว่าที่เคย ตัวรถมาพร้อมกับสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นสะดุดตาเหมือนกับสัญลักษณ์แห่งพลังงานและความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมก่อสร้าง Caterpillar D สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่า แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ใหญ่แต่ยังมอบแรงบิดมหาศาลในการดันดิน กรวดหินและวัสดุหนักๆได้อย่างง่ายดาย Caterpillar ได้ออกแบบระบบเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิงสูงขึ้น สามารถทำงานได้นานขึ้นโดยสิ้นเปลืองน้อยลง อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการปล่อยมลพิษที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม ในด้านการออกแบบตัวรถ D สิบเอ็ด รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าเดิม ใช้วัสดุคุณภาพสูงทนทานต่อแรงกดดันและสภาพการทำงานที่หนักหน่วง การออกแบบใบมีดด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับงานปรับหน้าดินและงานเหมืองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างและตีนตะขาบถูกพัฒนาให้ทนทานมากขึ้นและรองรับน้ำหนักมหาศาลได้อย่างมั่นคง ห้องโดยสารของ D สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ผู้ขับจะได้รับทัศนวิสัยที่กว้างขวางพร้อมกระจกกันรอยที่แข็งแรง เบาะนั่งปรับตามสรีระทำให้ผู้ขับสามารถทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า แผงควบคุมดิจิทัลรุ่นใหม่ช่วยให้ผู้ขับตรวจสอบข้อมูลเครื่องจักรได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นสถานะเครื่องยนต์ระบบเชื้อเพลิง หรือการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญของ Caterpillar D สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ รุ่นใหม่นี้สามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมระยะไกลและระบบกึ่งอัตโนมัติ ทำให้สามารถควบคุมเครื่องจักรได้จากระยะไกลในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย ลดความเสี่ยงในการทำงานของพนักงาน และเพิ่มความปลอดภัยให้สูงขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับระบบดิจิทัลของ Caterpillar เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ เจ้าของสามารถดูข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน ทำให้สามารถวางแผนการบำรุงรักษาได้แม่นยำและลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว Caterpillar D สิบเอ็ด ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรที่ทรงพลัง แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อให้คุ้มค่ากับการลงทุน แม้ราคาจะสูงมากแต่เมื่อพิจารณาถึงสมรรถนะความทนทานและประสิทธิภาพในการทำงานถือว่าเป็นเครื่องจักรที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนในระยะยาวได้อย่างแท้จริง หลายบริษัทเหมืองแร่และก่อสร้างทั่วโลกต่างไว้วางใจเลือกใช้ D สิบเอ็ด เป็นกำลังหลักในโครงการขนาดใหญ่ หากพูดถึงประสบการณ์ใช้งานหลายคนที่ได้ทดลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดี สิบเอ็ด รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกมั่นคง ควบคุมง่ายและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อทุกการเคลื่อนไหวของใบมีดและตีนตะขาบถูกออกแบบให้ตอบสนองอย่างแม่นยำ การขับในพื้นที่ขรุขระก็ยังคงให้ความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นดินหินหรือพื้นผิวที่ยากต่อการทำงาน สรุปได้ว่า Caterpillar D สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องจักรที่ผสมผสานระหว่างพลังงานอันมหาศาล ความทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการใช้งาน Caterpillar ไม่ได้สร้างเพียงรถบูลโดเซอร์แต่สร้างเครื่องจักรที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพสำหรับอนาคต ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่พร้อมจะเผชิญกับงานหนักที่สุด Caterpillar D สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่คือเหตุผลที่มันยังคงเป็นตำนานในวงการเครื่องจักรหนักจนถึงทุกวันนี้